แน่นอนนะครับ อืมอ่ะอึ๊บเอาชัวร์แน่ๆชัวร์แบบคุณยืนทั้งวันไปเลยอ่ะคุณ <laughs> ล้านแน่ๆแล้วก็เหลือ turn ไปเล่นนิดหน่อยนะครับนะ Wisdom Top Up บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองเติมได้ทุกแพ็คไม่ต้องรอคิวนานร้านนี้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถทำรายการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร้านนี้ปลอดภัยสะดวกแน่นอนครับผมสำหรับคนที่เล่น Seven Knights Rebirth นะครับตอนนี้มีแพ็คราคาถูกฉลองครึ่งปีนะครับของ เจ็ดเค เพื่อนๆก็สามารถไปเติมกันได้นะครับซึ่งราคาเหมาเนี่ยเหมาทั้งหมดนะครับเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับก็ยังไงก็ลองไปเติมกันได้นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางเข้ามานะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม เจ็ดเค นะครับซึ่งแน่นอนครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรว่าบอส map ว่า <laughs> เทพแห่งการทำลายล้างนะครับก็คือเมื่อเราเคลียร์นะครับเงาแห่งการทำลายล้างแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดนะครับในส่วนของเทพแห่งการทำลายล้างนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับผมนะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำวิธีตีเทพแห่งการทำลายล้างนะครับซึ่งผมจะแบ่งเป็นสอง สอง สองการเล่นแล้วกันนะครับการเล่นแรกเนี่ยก็คือเราจะปิด phase แรกไวมากๆก็คือ ยี่สิบแปด turn หรือถ้าใครแรงกว่านี้ก็ ยี่สิบสี่ turn ก็แล้วแต่ของแล้วแต่ดาวนะครับเอ่ออีก comp นึงเนี่ยจะเป็นในส่วนของการที่เราเอาชัวร์เอาชัวร์ก็คือ turn แรกเนี่ยเราใช้ turn จำนวนเยอะหน่อยแต่ว่าเราไม่ตายเราทำคะแนนได้หนึ่งล้านแน่ๆนะครับโอเคก็จะมีเป็นสองนะครับสอง สอง สอง comp <laughs> ให้เพื่อนๆได้ลองไปปรับใช้กันดูนะครับโอเคมาเริ่มจากอันแรกก่อนเลยนะครับก็จะเป็นการที่เราจะเล่น phase แรกได้โคตรไวเลยโอเคครับผมสำหรับนะครับทีมแบบแรกนะครับก็คือเล่น phase แรกอย่างไวนะครับแล้วไปรำใน phase ที่สองเพื่อเก็บคะนงคะแนนนะครับให้มากที่สุดนะครับเท่าที่จะมากได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ phase แรกเนี่ยเราจะยื้อนานหน่อยแต่ว่าไม่ตายชัวร์ๆนะครับได้หนึ่งล้านแน่ๆแหละแล้วก็ phase ที่สองเนี่ยเพื่อนๆก็แรงเท่าไหนก็ได้คะแนนเท่านั้นไปนะครับโอเคอ่ะมาอยู่ในส่วนของอันแรกกันก่อนนะครับเราจะใช้ทีมแรกนะครับก็คือปาร์คคาวนะครับแล้วก็คิริเอลนะครับสามารถแทนด้วยเอเรียลได้นะครับก็คือมา buff ในส่วนของพลังโจมตีเวทนะครับแล้วก็มาทำ damage ปิดท้ายด้วยนะครับตามด้วยนะครับมิโฮนะครับก็คือมา buff นะครับใน damage จุดอ่อนนะครับและก็นะครับในส่วนของอาซูลานะครับก็คือมาเพิ่มเกราะแล้วก็มา debuff ในส่วนของลดเกราะป้องกันด้วยครับผมและแน่นอนครับผมบิสกิตนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับมา buff นะครับอันนี้ก็เราน่าจะรู้กันอยู่นะครับส่วนอุปกรณ์ก็เป็นเซตบล็อกนะครับอ่าไล่กลับไปนะครับอซูลาก็เป็นเซตโจมตีนะครับเพื่อที่ทำให้เกราะเนี่ยหนายิ่งขึ้นนะครับเป็นไปได้เนี่ย up skill ด้วยก็ได้นะครับเพื่อนๆจะเอ่อยืนได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทนะครับโอเคส่วนมิโฮกับเจ้าตัวคิเรลเนี่ยให้ใส่เป็นโจมตีไปเลยนะครับเพื่อที่จะช่วย damage นะครับแล้วก็นะครับใน stack ของเจ้าตัวปาร์คคาวก็ประมาณนี้เลยครับอ่ะผมแนะนำว่าให้ใส่แหวนอำนาจไปด้วยนะครับต้องบอกว่าเราเนี่ยไม่ฮิวเลยเรากะจบอย่างไวเพราะฉะนั้นนะครับมีโอกาสนะครับใช้คำว่ามีโอกาสที่ปาร์คคาวก็จะตายได้เหมือนกันโอเคไหมอ่ะอันนี้เป็นทีมเร่งแต่ไม่ชัวร์นะ <laughs> อาร์ เอ็น จี นะครับ แต่ทำน้ำทำไม่ใช่ทำ damage ทำคะแนนได้เยอะแน่ๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆบิวดีๆเนี่ยก็อาจจะชัวร์ก็ได้ เพราะว่ามันก็สามารถชัวร์ได้เหมือนกัน ผมเล่นผมก็ไม่ได้ลื่นแล้วนะ โอเค ส่วนทีมที่สองนะครับ ก็จะเป็นการยื้อเพื่อทำ damage นะครับ ใส่ในส่วนของลีน่าเพื่อ heal นะครับ อีวานเพื่อบล็อกนะครับ ก็อุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะครับ ใส่เป็นเลือดนะครับ แล้วก็อีวานก็เซตบล็อกนะครับ ตามด้วยนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวเดลโลน จะใช้ไอรีนแทนก็ได้นะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นเซตพวกต้านอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าเราไปยืน เขาเรียกนะ ไปยืน buff เฉยๆอะ พวกไอรีนพวกนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยน เปลี่ยนเลยก็ได้ โอเค ตัดภาพไปเปลี่ยนเลย อ่ะ เสร็จแล้วผมนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเซตบล็อกเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะมายืนเนาะ ส่วนนะครับ ในส่วนของราเชลเนี่ยจะเป็นเซตโจมตีก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่ม damage มากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าราเชลมันมีตายเกิดอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ห่วงอะไรมันมากเนาะ โอเค อธิบายครบยัง ครบแล้วเนาะ โอเค skill นะครับ skill ให้เราใช้จากสุราล่างนะครับ แล้วก็เสกเกาะ แล้วก็บิสกิตนะครับผมนะ ส่วนอันนี้นะครับ เราก็นะครับปาไฟไปก่อนเลย แล้วก็เปิดโล่นะครับ ตามด้วยในส่วนของ buff นะครับ แล้วค่อยฟันเนาะ อ่ะ ไป เดี๋ยวไปลองดูกันครับผม ไป ลุย โอเค ก็จริงๆไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะ อ่ะ โอเคครับผมนะครับ ผมก็เตรียมไว้สองทีมนะครับ ก็ทีมนี้เนี่ยใคร damage ถึงก็ลองเล่นได้นะครับนะ มันก็จะ เอ่อ ทำคะแนนได้เยอะกว่านะครับ แต่ผมก็เตรียมอีกทีมไว้ให้นะครับ <chuckles> โอเค เริ่มมานะครับ อสุราเจาะไปครับ ลดเกราะป้องกันไปนะครับ แล้วก็ buff เกราะทันทีเลย ไม่งั้นเราจะยืนไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมาในส่วนของรีบ <chuckles> รีบ รีบมาก รีบจบนะ รีบจงรีบจบไปซะ โอเค แล้ว buff พิกิตเรียบร้อยนะครับ ตามด้วย buff ของมิโฮะนะครับ หรือว่าการแปะเวทเบาบางนั่นเองนะครับ แล้วก็ยิงเลย buff ไปก่อนหนึ่งที อ่ะ แล้วมิโฮะปาดไป พร้อมแปะเวทเบาบาง ปึ้ง อ่ะ นะครับ เราจะใกล้แล้ว <chuckles> มิโฮะ buff เวทเบาบางไปนะครับ แล้วเราก็ยิงนะครับ แล้วก็รียิงได้เลยนะครับ เราก็จะรีบจบแบบด่วนๆเลยนะครับ ตูม อ่ะ นั่นแหละครับ ที่ผมให้ใส่แหวนอำนาจมาเพราะว่าแน่นอนนะครับ อืม อ่ะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็รียิงตามด้วยคิเรียวนะครับ ก็จะพอดีแบบเป๊ะๆนะ แต่ถ้าใคร damage แรงกว่านี้เนี่ยก็เพิ่ม damage ได้นะครับนะ ให้มันไม่ อาร์ เอ็น จี เกินไปนะครับ บูมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็จะพอดีแบบเป๊ะๆ อ่ะ แล้วคิเรียวยิง โอ้โห ขัดไปหน่อยหนึ่ง <chuckles> เรียบร้อยครับผม ตามด้วยเฟสที่สองนะครับ เราก็ เราก็ลำไป <chuckles> เราก็ลำไปนะครับ เออ เราก็ลำไป เราก็ลำวนไป อุ๊ย ผิด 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 เปิดโล่ก่อน เปิดโล่ก่อนพ่อหนุ่ม โอ้ โอเค เปิดโล่ครับผม อ่ะ เปิดโล่ บัฟโจมตีฮิลนะครับ ก็สามารถที่จะทำคะแนนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ บัฟหนึ่งที แล้วก็ แล้วก็ฟัน แล้วก็ฮิว เพราะว่านี้เราจะไม่ตายแล้ว เพราะเรามีโล่ยังไงล่ะ โอเค อ่ะ แล้วก็วนไปครับ วนไปจนกว่า turn จะหมด แค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากนะครับ เห็นไหม ปึ๊บ อืม ฮิวให้เรียบร้อยครับผม อันนี้แต่ว่าถ้าใครยืนไม่ไหวเนี่ย ก็อาจจะฮิวก่อนแล้วค่อยตีก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับเนาะ ก็เลือกที่ตัวเองสามารถที่จะยืนได้นะครับ ไป adapt ใช้ดู ลองไปพลิกแพลงดูนะครับ อ่ะ อันนี้ผมยืนใหม่ผมก็ลำไป เฮ้ย บัฟก่อนดีกว่า เอาไม่ทันแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม ไม่ติดด้วย เจ้า โอ้ม ยิงเลย วนไปเกาะใหม่อีกทีนึง น่าจะพอดีกับการที่แบบเราก่อนจะโดนยิง laser beam เป๊ะๆ อ่า โอเค พอดีเป๊ะเลย ปึ๊บ แล้วก็น่าจะได้ฟันอีกหนึ่ง step ก็เป็นการจบ loop นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ phase แรกก็ อาร์ เอ็น จี นิดหนึ่งก็คือเลยมา turn หนึ่ง <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ อืม โอเค ได้ได้หนึ่ง skill โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมแรกนะครับ ก็มันก็สามารถที่จะ boost damage ได้ค่อนข้างสูงนั่นแหละ แต่ก็นะครับ บิวให้ดีแล้วกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของ เอ่อ ทีมที่สองกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมก็มาอยู่อีกทีมนะครับ ก็คือทีมที่เราจะยืน phase แรกโคตรนานเลยนะครับ อ่ะ ตัวแรกนะครับก็คือวิกตอเรียนะครับ มาช่วยในการลด damage ด้วยนะครับ กายภาพ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็นะครับ มันจะลดแถวหลังนะครับ ก็คือในส่วนของปัดข่าวนั่นเองนะครับ ก็ช่วยปัดข่าวได้เยอะนะครับ และนะครับ แน่นอนตัวละครที่ทุกคนต้องมีแล้วแหละ <laughs> เพราะผมเห็นในกลุ่มนี่คือแบบ โอ้ รูดี้เลย รูดี้เลยนะครับนะ ก็คือใส่เซตเลือดมานะครับ เลือดประมาณ หมื่นสามพัน ก็น่าจะยืนได้แล้วนะครับ ตามด้วยลีน่านะครับ เราจะย้ายมาอยู่ในทีมนี้เนาะ แล้วก็บิสกิตนะครับ แล้วก็ปัดข่าวครับผม ปัดข่าวเนี่ยจะใส่เป็นแหวนเพิ่มโจมตีอย่างอื่นก็ได้แล้วนะ เพราะว่านี้เราก็จะยืนถึกมากยิ่งขึ้นนะครับ จะใส่เป็นแหวนที่เพิ่ม damage มากขึ้นก็ได้นะครับ เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับ โอเค โอเคแล้วในส่วนของทีมที่สองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราจะซัดอย่างเดียวเลยนะครับ เอาตัวละครมา buff อย่างเดียว แล้วก็ buff นกแล้วก็ฟันเลยนะครับ เพื่อเอาคะแนนสูงสุดให้ไวที่สุดนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีเล่นกันนะครับ เซต skill ประมาณนี้เลยนะครับ เซต skill ก็คือยกโล่นะครับ แล้วก็ buff บิสกิต แล้วก็ heal นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีเล่นกันครับผมไป ลุย
ทุกสรรพสิ่งล้วนสอดคล้องและกลมกลืน
อ่ะ ยกโล่ก่อนเลยปึ๊บ เน้นถึกๆปึ๊บ แล้วยิงมาโทษทัน อื้อหือ บัฟบิสกิตนะครับ เพื่อเพิ่ม damage แล้วก็ heal ทิ้งไว้เลย ตามด้วยยิงแล้วรีได้เลยครับผม อ่ะ ยิงก่อนนะครับ หนึ่งทีครับผมนะ ปึ๊บ ยิง เอาไม่ใช่ ฮิวก่อน <laughs> ดูผิด เห็นไหม เราจะยืนแบบตึงจัดๆ ยืนทั้งวันยังไหวอะครับ <laughs> บอกทั้งวันยังไหวนะครับนะ แล้วเราก็รีนะครับ แล้วก็บัฟ แล้วก็ยิงอีกทีนะครับ damage ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ คือเราไม่ได้ใช้แบบ เจ็ดสิบ turn หรอก เราเหลือไว้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัว <laughs> เผื่อบางคนว่า เฮ้ยพี่มันจะเยอะไปเปล่า ไม่เยอะ ไม่เยอะ ใจเย็นก่อนไอ้หนุ่ม มันต้อง buff ก่อนแล้วยิงอีกรอบนึงไงอ่ะ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
โอเคนะครับ buff แล้วยิงอีกรอบ แล้วก็เปิดโล่ของรูดี้อีกรอบนะครับ โอเค แล้วยิงไป ปึ้ง ไง มันดูชัวร์กว่าไหม มันดูชัวร์กว่าใช่ไหม มันดูชัวร์กว่าใช่ไหม นะ มันดูชัวร์กว่า มันดูแบบยืนได้ทั้งวันอะไรเงี้ย เออ อย่างน้อยล้านแน่ๆ คุณได้ล้านแน่ๆ เฟสแรกนึกออกปะ ล้านชัวร์นะครับ คุณยืนไปเถอะ ยืนทั้งวันเลย <laughs> ยืนไปเถอะ ยืนไปวนไป คุณวนไปเลย นะ อ่ะ แล้วก็บัฟฟาสคาวอีกรอบหนึ่งนะครับ ตามด้วยฮิวนะครับ อืม เราใจเย็นๆก่อนนะครับ เราไม่ต้องรีบยิงนะ ไม่ต้องรีบยิงนะครับ เราทีมยื้อนะครับ ทีมยื้อ โอเค
บทเพลงแห่งการรักษา
ปึ๊บมา แล้วก็บิสกิต แล้วค่อยยิงครับ อ่า <laughs> ยื้อคือยื้อจริงๆอ่ะ นะ ยื้อคือยื้อจริงๆอ่ะ เรานะ เอาแบบเอาชัวร์ เออ เอาชัวร์ เอาชัวร์นะ เอาชัวร์ เอาชัวร์ ชัวร์ๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็ยิงอีกรอบนะครับ สำหรับฟาสคาว ปึ้ม โอเค อ่ะ แล้วก็ อ่ะ เห็นไหม มันจะเข้าลูปเป๊ะๆ <laughs> มันจะเข้าลูปเป๊ะๆนะครับ อ่ะ แล้วเราก็จะบัฟลีน่า แล้วก็ยิงอันจบนะครับ นะ เราอาจจะใช้ turn นิดนึง แต่ว่าเราชัวร์ไง เราชัวร์ เอาชัวร์แน่ๆ ชัวร์แบบคุณยืนทั้งวันไปเลยอ่ะ คุณ <laughs> ล้านแน่ๆ แล้วก็เหลือ turn ไปเล่นนิดหน่อยนะครับนะ แต่ก็ยังดีนะ ยังดีกว่า ยังดีกว่าว่าวนึกออกไหม เออ ยังดีกว่าลงแล้วพลาดอ่ะ ใช่ไหม เออ ตึ้ม เรียบร้อยครับผม ประมาณนี้ครับผมนะ ก็ไม่พลาดแน่ๆ คุณยืนไปเถอะ <laughs> โอเค อันนี้ก็สับให้ไวแล้วกัน <laughs> ผมสับให้ไวแล้วกันนะ ผมสับให้ไวแล้วกัน สับทำ damage ให้ไวแล้วกัน ถ้าใครตีหกตีอะไรก็น่าจะได้นานอยู่นะครับ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วทูสังหารแบบปึ๊บปึ๊บ มาแสนหนึ่งนะครับ มันชัวร์ไง มันชัวร์แบบนี้มันชัวร์กว่าใช่ไหม ก็ไปเลือกดูแล้วกันนะครับ ว่าจะ จะเอาแบบไหนนะครับ มันก็มีให้เลือกเนาะ เราก็ทำมาให้เลือกแล้ว ปึ๊บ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  โอเค ประมาณ สองแสนได้มั้ง นะ เดี๋ยวสับอันนี้ไปหน่อย สองแสนชัวร์ๆกับในส่วนของ เอ่อ เท่าไหร่ ในส่วนของ สี่แสน ห้าแสน นะครับ แต่จะไม่ชัวร์ ก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับ แต่ถ้าทำสามารถทำให้มันชัวร์ได้ในทีมแรกก็ ก็ ก็ดีนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับผม หวังว่าคงได้อะไรไปปรับเปลี่ยน แล้วก็ไปใช้ดูนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบนะครับ ยังไงเจอใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ